หนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้า แสนหกแสน เจ็ดแสน เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหก เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองนะครับ หนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม หกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองชุดนี้นะครับพี่ท่านนี้นะครับนำพระนะครับนำพระเครื่องนะครับหนึ่งกองเลยนะครับแล้วก็แบงค์นะครับแล้วก็เหรียญนะครับยอดรวมนะครับเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันนะพี่อันนี้นะครับ สี่แสนนะครับ ห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนอันนี้เศษสามหมื่นสองนะครับใครมีแบงค์เก่าอยากขายใครมีพระเครื่องอยากขายใครมีเหรียญทองคำอยากขายร้านแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณยินดีรับซื้อจ่ายเงินวันละหลายหลายล้านทุกวันนะครับและผมรอจ่ายเงินสดคุณอยู่ที่ร้านนะประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับ